รักทีใดคลิปจบทุกทีเลย ยังไม่ปิดการขายไม่จบเลยทุกคนเออนะคะ ยังแบ่งปันไม่จบเลย ไปเขียนเอาเองแล้วกัน อืม ใครที่สนใจนะคะ แล้วเรื่องโชคลาภก็ไปอธิษฐานเอาเองเนาะทุกคน เดี๋ยว ครูพักเสียงก่อน ใครที่เห็นคลิปนี้พอจบคลิปแล้วมา มา มาที่คลิปนี้เนาะ ใครสนใจ ซี เอฟ นะ ท่านท้าวเวสสุวรรณรุ่นปลดหนี้นะ ขอคนที่มาด้วยใจรัก ใจที่อยากจะร่วมสร้างบุญสร้างกุศล นะ นะคะ ในราคาแค่สองร้อยกว่าบาท รวมค่าส่งก็สองร้อยสี่สิบเก้าถ้าครูบวกไม่ผิดนะ ไปบวกเอาเองนะทุกคน อ่ะ หรือจะโอนเยอะกว่านั้นก็ได้นะ ถือซะว่ามาให้ครูทำบุญแล้วกันนะ อ่ะ ขอคนไม่โลภ ขอคนไม่ได้มีจิตว่าบูชาแล้วจะเอาไปขายนะ <laughs> ไม่เอานะลูกนะ เออ นะ บูชาไปแล้วว่าบูชาไปเพราะว่าอยากมีท่านเหมือนเป็นตัวเราอยู่เคียงข้างกันนะ ใครสนใจก็ ซี เอฟ มาได้เลยนะคะ ทักมาที่ Facebook inbox มาที่ Facebook ชื่อนิดกรโสภา ชื่อจริงโดยชื่อนิตยากรโสภา ชื่อเล่นชื่อนิดนะคะ จะเรียกพี่นิด เรียกน้องนิด เรียกเอยนิด หรือเรียกครูนิดก็ได้นะคะ เออ แต่ถ้าเวลาวันหนึ่งอ่ะนะคะ ก็ ก็คือมีต้องมีความเกรงใจกันนิดนึงอะไรทำอะไรก็แบบเราจะพูดดีต่อทำดีต่อกันนั่นแหละนะคะทุกคน อืม ก็ขอให้ทุกคนนะ อวยพรให้นะ ไม่ว่าจะใช้คาถาท่านแล้วขอพรอะไรท่าน อยากได้เงินแค่สองร้อยสี่สิบเก้าบาทอ่ะ ก็ขอให้ได้วันนี้เลยนะ ขอให้คนเห็นคลิปนี้โอนเงินสั่งซื้อท่านท้าวเวสสุวรรณโนทั้งหมดหกสิบเหรียญในวันนี้เลยนะ หลั่งไหลเข้ามาหาฉันไม่รู้จบนะ นี่แหละกูเชื่อไปแล้วว่าจะมีคนมา ซี เอฟ ท่านท้าวเวสสุวรรณโน ทั้งหมดหกสิบเหรียญเรียบร้อยแล้ว จะมีคนมาช่วยเรา จะมีคนโอนเงินให้ทั้งหมดหนึ่ง